เอาละครับก็ได้เวลาแล้วนะครับที่ผมจะไปล่าบอสบอสที่ผมจะไปล่าในคลิปนี้ก็จะเป็นบอสฉลามก็จะเป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะล่าก่อนหน้านี้ผมก็ไปล่าบอสปลาหมึกมาแล้วนะครับก็ถือว่ายากพอสมควรก็ยากในระดับหนึ่งครับไม่ยากมากตอนนี้ผมมาอยู่ที่เกาะไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆมีโครงกระดูกใครก็ไม่รู้แล้วก็มีอาวุธด้วยเป็นหอกนะครับอันนี้โอ้โหมันดูน่ากลัวจังว่าก่อนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจทีหลังนะครับหลังจากที่ผมฆ่าบอสเสร็จ เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องมาขอรีเลื่อนก่อนเลยโอ้โหดูดูดู เลือดลดไปสองขีดเมื่อกี้เพิ่งปะทะกันกับปูยักษ์นะครับก็เลยเลือดลดก่อนหน้านี้เลือดมันเต็มเอ่อไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงเอา shelter มาไว้ด้านบนตรงนี้ก็ หลบหนีจากภัยอันตรายที่มันอยู่ด้านล่างแหละทั้งหมูป่าทั้งปูยักษ์นะครับก็เลยเอา shelter ขึ้นไว้ด้านบน ก็คงไม่ต้องทำอะไรกับ shelter นะครับก็ยังอยู่ที่เกาะนี้ไปก่อนแต่ตอนนี้ต้องจำทางกลับไปที่เกาะเดิมให้ได้ก่อนนะครับน่าจะเป็นเกาะฝั่งนี้แล้วไม่ก็ฝั่งไหนสักที่ เออไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นเกาะฝั่งนั้นแหละครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลับค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวตอนนี้ต้องรีเลื่อนก่อนเลยนะครับโดยการกินอาหารกินไปแล้วก็ขาดน้ำ น้ำไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะต้องขอดูก่อนน้ำน่าจะมีโอเคมีเลยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีแค่อันเดียว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อย่าบอกนะว่าลืมกรอกน้ำมา ตอนนี้น้ำไม่เต็มว่ะ สวยแล้วตอนนี้ แล้วที่กรอกน้ำผมอยู่ไหนวะเนี่ยเออไม่มีที่กรอกน้ำว่ะ อันนี้ไม่อยู่นี่หรือเปล่าอ๋อนี่ไงโหนึกว่าหายตกใจหมด ในกินไปให้เต็มก่อน โอเคเต็มไหมเต็มเรียบร้อยครับจังหวะนี้ เก็บของไว้กันเลย โอเคมาเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมของเข้าตัวก่อนของที่ผมไปเตรียมเข้าตัวก็จะมีผ้า bandage ครับ ผ้า bandage ผ้า bandage อยู่ในกล่องด้านล่างอ่าไม่ใช่กล่องด้านบนเอาไปประมาณสัก แปดละกันโอเคแปด แค่นี้ก็เพียงพอแล้วก็เก็บของที่ไม่ได้ใช้ไปเลยเก็บมีดถังน้ำมันแล้วก็เนื้อ ค้อนนี่น่าต้องใช้ครับค้อน สิบเปอร์เซ็นต์ เองก็ถือว่าน้อยมากก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไปตัดไม้ครับตัดไม้มาทำเป็นลูกดอกของสะพายกันนี่เลย เตรียมมาไว้ทั้งหมดสองชุดกับอีกสิบสี่ชิ้นนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าดูไม่ทันเมื่อกี้กดเก็บก่อน ต้องขอเช็คต้องขอเช็ค ยี่สิบสี่ชิ้นก็คือหนึ่งชุดหนึ่งชุดกับอีกสิบสี่อันโอเคถูกต้องแล้ววันนี้เป็นวันที่สามสิบหกครับเอาละครับได้เวลาออกเรือที่เราจะไปล่าฉลามก็จะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับไปลุยกันเลยเดี๋ยวต้องดูให้ดีก่อนว่ามันไปทางไหน ถ้าไปด้านหน้ามันจะมีเรือใหญ่ครับเรือใหญ่นี่จะเป็นเกาะสุดท้ายของฝั่งนี้เลย อ่าน่าต้องย้อนกลับนะครับถ้าจะกลับไปที่เกาะเดิมของเราฝั่งนี้ โอเคตรงนี้จำได้ตรงนี้จำได้เอ้ยไม่แน่ใจป่ะไม่เป็นไรทางกลับบ้านก็คง ไม่ยากอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ตอนนี้รู้วิธีกลับบ้านแล้วก็คือไปที่ไหนก็ save ที่นั่นแล้วก็ไปเปิดแผนที่ดูง่ายๆครับ เอาล่ะไปกันเลย ตอนนี้เราต้องขับเรือหาที่บอสมันเกิดก่อนน่าจะฝั่งนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้ามาถูกทาง ต้องดูบริเวณรอบๆนี้ให้ดี มันจะมีเรือใหญ่จอดแถวบริเวณนี้แหละอ่านั่นไงครับ ตอนนี้เจอเรือใหญ่แล้ว ตอนนี้ต้องสังเกตให้ดีนะครับ มันจะมีเศษซากวาฬอยู่ที่แถวบริเวณนี้แหละ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ต้องขอเช็คก่อน โอเค เหมือนจะเห็นนะครับ อยู่ด้านหน้าฝั่งนี้ อ่า หลังจากที่ผมล่าบอสเสร็จ ผมก็จะไปสำรวจเรือตรงนั้นนะครับ ก่อนที่ผมจะไปสำรวจเรือ ผมต้อง craft เครื่องยนต์ฮอนก่อน ผมรู้แล้ววิธี craft เครื่องยนต์ฮอมัน craft ยังไง ก็คือต้องฆ่าบอสทั้งหมดสามตัว แล้วก็มันจะมีเนี่ยเนี่ยไอของพวกนี้ ให้เรากดเลือกนะ กดเลือก craft มาทั้งสามชิ้นเลยแล้วก็มา craft รวมกันอีกที เนี่ยครับวิธีการ craft เครื่องยนต์ฮอไม่ยากครับง่ายๆ แต่ก็ต้องไปหาชิ้นส่วนอยู่ดี แต่ก็คงไม่ยากอะไรขนาดนั้น โอ้ยได้ยินเสียงฉลามมา ฉลามมาก่อกวน เอาละเอาละตอนนี้ก็มาถึงพื้นที่เรียบร้อย เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม ตอนนี้พร้อมบวกแล้ว มา ถึงแล้วถึงแล้ว วางสมอ โอเค ดับเครื่อง อุ้ยนี่ไง ไปแล้วไปแล้ว มา ไม่รู้ว่า supply กันจะพอหรือเปล่า ลูกดอกมันเนี่ย ยังไงยังไง ยิงถูกด้วยมา ยิงโคตรแม่น ไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะเดือดเหมือนรอบปลาหมึกหรือเปล่านะ อุ้ย อันนี้มันกระโดดได้นะครับ มันกระโดดสามารถแบบยังไง กระโดดขึ้นมางับเราได้เลยอ่ะ นี่ไง ฉลามมันชอบงับคนยิงด้วย อยู่ไหนวะเนี่ย หาตัวไม่เจอเอ้ยนี่ไง นี่ อุ้ย โอ้ย ต้องระวัง ต้องระวัง ไอตัวนี้อาจจะโหด เอ๊ะ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าเลือดมันลดไปอย่างไรวะเนี่ย นี่เลย โอเค ตัวมันก็เหมือนกับฉลามธรรมดานะครับ ใหญ่พอๆกันเลย มันเป็นบอสได้ไงครับเนี่ย เออ นั่นน่ะดิ ทำไมมันง่ายจังเลยในการยิงรอบนี้วะ หรือบางทีมันอาจจะง่ายช่วงแรกนะครับ ช่วงท้ายๆมันจะยากเลย โอเค โดนทุกดอกครับ โดนทุกดอก เอาอยู่ไหนวะเนี่ย หาตัวไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ย อยู่นี่ โอ้โห มันลอยช้าจังเลยวะเนี่ย เอ้ย มันเป็นกระสอบทรายหรือเปล่าวะเนี่ย สู้หน่อย สู้หน่อย อุตส่าห์เตรียมผ้าบันเดจมันตั้งเยอะ เอ้ย ไม่ใช่ผ้าบันเดจครับ ผ้าเบนเดจ โอ้ย เรียบร้อยยิงเบ้า เรียบร้อยโดน ผ้าเบนเดจเตรียมมาตั้งเยอะเนี่ย ไม่ได้ใช้เลย โอ้ แต่นี่ผมไม่กลัวแล้วครับ ผมกลัวอย่างเดียว ลูกดอกมันจะหมดหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าหมดนะ เอ้ย ง่ายเกิน โอเค นี่ รัวๆเลย รัวๆเลย เราขี้ขลาดนะครับ เราจะไม่ลงในน้ำ โอ้โห แต่ดูสภาพอากาศสิ แม่งจะโดนเล่นงานแล้วครับ จังหวะนี้ อันนั้นเรียบร้อย ฝนตกด้วย โอ้ ยากเลย ยากเลย จิบหายแล้ว โอ้ โดดลงน้ำเลยครับ จังหวะนี้ ห้าวเกินไปแล้ว นี่ไง นี่ไง โอเคครับ เรียบร้อย เก็บของ เก็บของ เก็บลูกดอกคืนมา โอ้ โอเคครับ ได้ชิ้นส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนไอ้ที่ปั่นจักรยานเลยอะ โอเคครับ เอ้ย เก็บไม่ทัน เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่า บอสตัวสุดท้าย ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นครับง่ายโคตรๆอ่ะพอๆกันกับปลาไหลเลย ยากที่สุดก็จะเป็นปลาหมึกแล้วครับ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการคราฟของกันเอ่อมันต้องใช้อ๋อ นี่ครับ ต้องใช้สามชิ้นนี่แหละ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ใช่หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะว่าผม พูดถูกหรือเปล่าหรือคิดถูกหรือเปล่าต้องลองดู มันคราฟยังไง อันนี้ไม่น่าใช่เอ้ยอ๋อ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ยังไม่ใช่ โอ้พายุแรงซะด้วยนะครับเนี่ย โชคไม่ค่อยเข้าข้างเลยตอนนี้ มันคราฟแบบนี้หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจวะ มันคราฟพอยังไงวะเนี่ย สงสัยต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยมันต้องใช้นี้เออแล้วมันคราฟอะไรยังไงวะหรือบางทีผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับว่ามันต้องใช้สามชิ้นนี้ในการคราฟเครื่องยนต์หอเนี่ย เออยังไงวะเนี่ย อาช่างมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกทีนะครับอย่างน้อยเราก็ล่าบอสสำเร็จ ไปเดี๋ยวตอนนี้ต้องขับเรือย้อนกลับไปที่เดิม เดี๋ยวก่อนต้องขอทิ้งของที่ไม่ได้ใช้เลย อันนี้มันสามารถคราฟได้เรื่อยๆครับไม่ต้องห่วงโยนทิ้งลงน้ำไปเลย แล้วก็อันนี้ด้วยโยนทิ้งไปแต่ลองดูให้ดีๆอันนี้มันเป็นใบพัดเครื่องบินนี่หว่า อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองทำอะไรสักอย่างดูเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอทิ้งของก่อนผมรู้แล้วผมรู้แล้วมันต้องลองคราฟแบบเยอะๆอ่ะคือยังไงกดคราฟไปตัวนี้ให้มันเยอะๆไปเลย มันต้องการสี่ชิ้นนั่นเองใบพัดเครื่องบินมันต้องใช้สี่ชิ้นใช่ไหมโอ้ยวันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยพูดแล้วลิ้นพันยังไงไม่รู้ โอเค ลูกดอก supply กันเดี๋ยวเก็บไปตรงนี้ก่อนเลยเมื่อกี้มาจากเกาะฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหม โอเคครับใช่ไป ถอยเรือกลับแบบยาวๆครับแบบยาวๆเดี๋ยวจะไปสำรวจเกาะนั้นกันต่อเลย เรือมันจะขับยากหน่อยนะครับพายุมันเข้าด้วยดูดิผมกดเลี้ยวแต่มันไม่ยอมเลี้ยวให้เลย มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจอดเรือไว้ตรงนี้กัน ดับเครื่องใส่สมอเฮ้ยผมว่าต้องลากเรือขึ้นด้านบนดีกว่านะเดี๋ยวเผื่อบางที ยังไงไม่แน่ใจกับสมอเรือตามจริงมันก็อยู่นะครับไว้ใจได้ แต่นี่ก็คือมันแบบยังไงอะเหมือนมันจะไม่อยู่นะดูดิไปล่าบอสมาเลือดยังเต็มอยู่เลยเนี่ยอะไรวะ มันก็ง่ายเกินไปแล้วอันนี้เนี่ย ง่ายเกินเดี๋ยวในระหว่างนี้ผมก็ต้องฟาร์มของรอให้ผลมันหายตัวครับก่อนที่จะสำรวจภายในเกาะนี้เนี่ย ต้องฟาร์มของก่อนเลย จะมีงูปะวะโอเคหวังว่าคงจะไม่มี ผมมาอยู่ที่เกาะนี้ผมโดนงูกัดไปกี่รอบวะเนี่ย น่าจะหนึ่งรอบนะครับก่อนหน้านี้หรือเปล่านะจำไม่ได้ไม่แน่อาจจะเป็นเกาะฝั่งนู้นก็ได้อันนี้อุ้ยต้นอ่อนด้วยวะเดี๋ยวนะเก็บแค่ใบไม้พอ ต้องการแค่นี้ เก็บมาเก็บมา ได้กี่ชิ้นได้หกชิ้นโอเคเดี๋ยวเริ่มเก็บกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้ขวานของผมเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเพราะว่าต้องค้าเพิ่มแล้วขวานเนี่ย วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเลย ล่าบอสด้วยฝนตกด้วย จะฟาร์มของก็ไม่ได้ทีนี้ อ่า ตอนนี้รู้สึกว่าสภาพอากาศเริ่มจะดีแล้วครับ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที โอเค เดี๋ยวเรารอไปครับ เดี๋ยวเรารอไป รอให้ฝนมาหายตกกัน ตอนนี้อยากทำเครื่องกรองน้ำมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้อยู่เกาะนี้นานหรอก เดี๋ยวก็ต้องกลับไปที่เกาะเดิมแล้ว แต่ก็อยากลองไปสำรวจเกาะฝั่งนู้นดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เกาะมันใหญ่ดีอ่ะ ใหญ่จริง เดี๋ยวตอนนี้ต้องขอเก็บของไว้ก่อนนะ ตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ได้เวลาลงน้ำไปฟาร์มของแล้ว ไป เดี๋ยวเริ่มลุยกันเลย เออผมอยากได้ pickaxe อ่ะ เอาไว้ไปฟาร์มดินเหนียวเผื่อบางทีมันเจอไง โอ้แล้วก็สะพายกันนะครับสะพายกัน เออ ต้องใช้ว่ะ คือตอนนี้ผมไม่ต้องห่วงเรื่องลูกดอกแล้วครับ เพราะว่าไม่มีบอสให้ล่าแล้ว สิ่งที่ล่าได้ตอนนี้ก็จะเป็นฉลามนะครับ เอาไว้ล่าฉลามเลย โอเค เอาไปประมาณสักหนึ่งชุดแล้วกัน หนึ่งชุด หนึ่งชุด โอเค ประมาณนี้ โอเค ถือว่าเคลียร์ครับ กระเป๋าเคลียร์ ไป ลุยกันเลย เดี๋ยวจะขาดอีกหนึ่งอย่างไม่ได้ ตัวหลักเลยนะครับ ตัวหลักก็คือ pickaxe นั่นเอง เดี๋ยวนะทำไมเปิดกล่องยากจังเลยวะเนี่ย โอเค pickaxe ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปครับลุย เราจะเริ่มจากฝั่งนี้เลย นี่แหละจากท้ายเรือ ทำไมรู้สึกว่ามันว่ายน้ำช้าๆวะเนี่ย ไป ลุย ฉลามมา อุ้ย อุ้ย big boss ว่ะ big boss มาดิ มาดิ อยู่ไหน เมื่อกี้เห็นรอย เอ้ย นี่ โอ้ย ไม่ใช่ big boss นี่หว่า มาดิ อืม นี่ เว้ย หวาดเสียวว่ะ ใครกลัว ใครกลัว มาดิ มาดิ โอเค ปล่อยมันไปแล้วกัน ระวังมันตุยหลังนะครับวันนี้ ต้องหาก้อนดินเหนียวด้วย ก้อนดินเหนียวนี้น่าอยู่น้ำไม่ลึก ใช่ครับ น้ำไม่ลึก โอ้แต่มองไม่ค่อยเห็นเลยตอนนี้เพราะว่ามันใกล้จะค่ำแล้วนั่นเอง ระยะการมองเห็นมันน้อยมากเลย น้อยจริงอ่ะ อ๋อ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเจ็บคอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นหวัดอีกหรือเปล่าเนี่ย เจ็บคอเอง เฮ้ย นี่ไง ไม่ใช่ อันนี้ลูกฉลาม อุ้ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง อยู่ไหนวะ โอเค โอเค ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ไม่โคตรระแวงเลยวะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ทำไมมันดูโล่งจังเลยครับเนี่ย ดูโล่งจริงอ่ะ ดูโล่งจนน่ากลัว ดูดิ เอ้ย ตามจริงมันต้องมีดินเหนียวแล้วเนี่ย ดินเหนียวไม่มี หรือว่าผมอาจจะมองไม่เห็นก็ได้มั้ง อยากเจอบอสฉลามธรรมดา ก่อนหน้านี้ที่ผมเจอสองตัวนะ ไม่รู้ว่าโดนก่อนไหน ตอนนั้นจำได้เลย จำได้ว่าโดนฉลามกัดแต่จำไม่ได้ว่าเกาะไหน เอ้ย ดินเหนียวไม่มีเลยสักก้อน ดินเหนียวไปไหนหมดแล้วเนี่ย กล่องยังพอทนดินเหนียวนี่พอเลย เดี๋ยวตอนนี้ต้องพักการดำน้ำไปก่อน ต้องรอให้มันเช้าแล้วก็มาดำน้ำอีกที ระหว่างนี้ก็สำรวจเกาะไปก่อนเลย สำรวจเกาะ อืม ไม่ได้อุ้ย เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยอืม โอ้ สิ่งที่อันตรายที่สุดนั่นก็คือหมูป่านั่นเอง ไม่ใช่งูนะครับ ไม่ใช่งู และไม่ใช่ปูยักษ์ และก็ไม่ใช่ฉลาม ไม่ใช่บอสด้วย เนี่ยครับ สิ่งที่น่ากลัวก็คือหมูป่านั่นเอง ผมว่าต้องทำผัดเผ็ดหมูป่าแล้วเนี่ย ถ้ามันจะมาก่อกวนผมแบบนี้ หรือไม่ก็ทำซอยจุก็ได้ โอ้โห มาอีกแล้วไอ้ตัวนี้ เห็นหน้ามันทีไรผมนี่ อยากเดินหนีเลย ไม่ใช่ว่ากลัวนะครับ ขี้เกียจสู้กับมันอ่ะ มันก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ ตอนที่ผมเล่นแรกๆ โอ้บอกเลยผมกวนมากเลย ปูยักษ์เนี่ย โอ้เลือดก็ลดไปนิดหน่อย มีกอง โอ้เครื่องยนต์ แต่ผมว่าใช้นี้ดีกว่านะครับ นี่เลย ตะเกียง โอ้โห เดี๋ยว ไม่ได้มีแค่หนึ่งโครงครับ มีสองโครงเลย มีขวานด้วย โอ้ยอดเยี่ยม เอ้ย นายทำไมถึงมานั่งตรงนี้ล่ะ ขาดอาหารหรือเปล่า โอ้ น่าจะใช่นะผมว่าเนี่ย สภาพนี้อ้าปาก หรือบางทีอาจจะโดนผีหลอกก็ได้ <laughs> ดูดิ แล้วว่ามันกลัวไอ้นี่วะ เออ นั่นน่ะดิ โอ้ ดูหน้า ดูหน้า อ้าปากทั้งสองโครงเลย จะเรียกสองโครงหรือสองอะไรเนี่ย เออ สองโครงแล้วกัน ก็เป็นโครงกระดูก อันนี้เก็บมาหน่อย เพื่อจะได้ใช้มันโยนได้ใช่ไหม โอเค โยนได้ป่ะ น่าจะแรงนะ น่าจะแรง นู่น ปาไปนู่นเลย ไม่ได้ใช้อะไรหรอก เอาล่ะ ตอนนี้ต้องขอนอนสักหนึ่งครั้งนะ หลังจากที่ล่าบอสมาไม่เหนื่อย ล่าบอสแป๊บเดียว โอเค นอนไปก่อน ตื่นเช้ามาค่อยว่ากันอีกทีว่าจะทำอะไรต่อ ก็คงไม่ต้องทำอะไรต่อหรอกครับ นอกจากฟาร์มของบริเวณรอบๆเกาะนี้ สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ก็คือดินเหนียวนั่นเอง แล้วเรือผมจอดตรงไหนวะเนี่ย เอาเรือหาย อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเรือ โอเค เดี๋ยวต้องไปซูดน้ำก่อน อันนี้ต้องระวังครับตอนกลางคืน ถือตะเกียงก่อน ต้องสูดน้ำต้องสูดน้ำ น้ำอยู่ไหน เอาน้ำไม่มีเหรอ โอเคมี เป็นกระติกสุดท้ายแล้วครับที่มีน้ำ เกือบเต็มครับ แต่ไม่เต็ม อาหารด้วยต้องกินเลยครับ เดี๋ยวมันจะเน่ามันเอง เสียปะมะ กินไปท้องเสียก็เรียบร้อยเลย โอเค ของเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เก็บเลยที่มีกล่องตรงนั้น เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวลงไปสำรวจเรือก่อนเลย อาจจะมีของอาจจะมีของ โอ้ แต่มันดูอันตรายจังเลยวะเนี่ย เรือ <laughs> เรือ เอาอุ้ยปลากระเบน โคตรอันตรายเลยว่ะ ตอนนี้คือมองไม่เห็นอะไรเลยใต้น้ำ มืดมาก โอเค เดี๋ยวขึ้นกัน เดี๋ยวนะ เกาะ อุ้ย ลงน้ำแค่แป๊บเดียวแม่งลอยมาตรงนี้เลยอ่ะ โหดเกิน แม่งลอยโคตรไกลเลย ตอนนี้ต้องหาของที่มันอยู่บนฝั่งก่อน เอ่อ มันมีอยู่สองที่อ่ะ ฝั่งนั้นแล้วก็ฝั่งนี้ งั้นเดี๋ยวไปบนเกาะกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอให้มันเช้าแล้วก็ค่อยลงน้ำ เพราะว่าตอนนี้ฉลามมันต้องมาดักรอผมตรงไหนสักที่ ตอนกลางคืนไม่กล้าลงหรอกว่ามองไม่เห็น ตรงนี้มีกล่องไหม ตรงนี้เป็นไปได้ไงครับเนี่ยไม่มีกล่องเลย ก่อนหน้านี้ขับเรือมาเหมือนมันจะมีกล่องครับแต่มันไม่มี เอาล่ะตอนนี้เป็นเวลาตีห้าจะหกโมงเช้าแล้วไป เดี๋ยวมาเปิดกล่องกัน ล็อกเกอร์มีของไหม มีกล่อง เอ่อ อันนี้เก็บมา เดี๋ยวนะ พายุเข้าอีกเหรอ โอเค ตกใจนึกว่าพายุเข้า ด้านบนขึ้นได้ไหม ด้านบนขึ้นไม่ได้วะตอนนี้มีขวานสอง งั้นก็ทิ้งอัปเกรดแล้วกัน ขวานอัปเกรดครับ มันเหลือแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เอง มันต้องลงไปดูด้านล่างได้สิ เออ ใช่ใช่เดี๋ยวต้องเช็คให้หมดกัน อืม นี่ไง มันเช็คได้ มีกล่อง เก็บมาก่อนค่อยสำรวจ มีดินเหนียวด้วย โอเค สวยครับ ต้องขึ้นไปรับออกซิเจนก่อน นี่เจอดินเหนียวไม่ดีใจเลยนะครับเนี่ย หามันตั้งนานแล้ว โอเค ดินเหนียว ดินเหนียว จะได้ทำเครื่องปั้นดินเผาสักที เฮ้ย นี่อาจจะเป็นรอบแรกนะครับ ที่ผมฆ่าบอสได้หมดเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นมา ก่อนหน้านี้ก็คือฆ่าบอสไม่หมดเลย พอมีปัญหาก่อน ปัญหาก็คือพื้นที่เต็มครับวิ ทำไมดินเหนียวมีแค่ก้อนเดียววะเนี่ย อ้าวหาทางออกไม่เจอ โอเค ตอนนี้ดินเหนียวได้ทั้งหมดสอง โอ้ย แทบขาดใจ เดี๋ยวต้องลงไปเก็บก่อน มันมีอีกนะครับ โอเค มีสี่ มีเพิ่มอีกหรือเปล่าวะ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน อันนี้เก็บมาก่อน ค่อยดู โอ้ ทางตัน ถอยเลย ถอยยาว ถอยยาวเลย อ่ะ เรือลำนี้ก็สำรวจไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเรือลำถัดไปเลยก็จะเป็นเรือลำนี้ อันนี้ทิ้งไปเลยครับ น่าจะไม่ได้ใช้ อุ้ย ใช้อยู่ เก็บไปก่อน เก็บแค่กล่อง อุ้ย งู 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 อันนี้แหละ ตัวอันตรายเลย มีพิษ ล็อกเกอร์ มีอะไรไหม ล็อกเกอร์ name tag ไม่เอา ล็อกเกอร์ไม่มี อุ้ย อุ้ย เรือลำนี้โคตรใหญ่เลย เห็นแล้วตกใจ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเรือลำนี้กัน แต่ผมดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ดูจากทรงแล้วเนี่ย เพราะว่าเรือแบบนี้มันไม่ค่อยมีของเลย ตรงนี้ลึก ตรงนี้ลึก มีป่าอะไรวะเนี่ย เก็บของมาก่อน อ่ะ นั่นไงไม่มีอะไรครับ นอกจากของแค่นี้แล้วก็ปลาตัวเดิมครับ ปลาตัวเดิม โอเค แล้ว โอ้ย ฉลามปะ มือเปล่า มือเปล่า ว่ายน้ำกลับเลย เออ วันนี้ทำไมไม่เห็นฉลามอ่ะ เหมือนจะได้ยินแค่เสียงนะ เว้ย นั่นไงโดนแล้ว โอ้ย ฉลามค้อน ฉลามค้อน ฉลามค้อนละฮะ มาสิ ใครกลัว อยู่ใส ว่ามา มันแค่มาสะกิดครับ มันแค่มาสะกิด สะกิดนิดหน่อย สะกิดแบบทักทาย เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนเช้าไง โอ้ยโอ้ย มาดิ นี่ไง ยิงเปลืองลูกดอกได้ครับเพราะว่าตอนนี้ล่าบอสได้หมดแล้วนี่ยามมันเลยครับ ให้รู้เลยว่าฉลามพวกนี้มันก็ไม่ได้โหดอะไร แต่ก็ระแวงนี่ไงโดน ตอนนี้ที่โอ้ย ที่ว่างสลับกล่องไม่มีเลย นี่ไง ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่ไง มาดิมาดิผมว่าจะได้ล่าฉลามแหละครับ ล่าบอสเสร็จก็ล่าลูกน้องมันต่อเลยอุ้ย โอ้ยพาไปไหนโอ้ รถดิอืมอุ้ยบาดเจ็บอ่ะอุ้ยจะตายจะตายโอ้ โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ อย่าไปเล่นกับมันอย่าไปเล่นกับมัน หมูป่าก็เอาอีกทีนี้โอ้โห ลูกดอกพอไหมวะจะจัดการหมูป่าก่อน มาดิ โอ้ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ นี่ไง เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ต้องหาผ้าอุ้ยอุ้ยงูงูงูต้องหาผ้าเป็นเด็กก่อนเอาแล้วไงเอาแล้วไงตอนนี้มันตามผมมาว่ะ ชิบหายแล้ว ได้ยินเสียงเมื่อกี้ <laughs> เกือบไม่รอด วันที่สามสิบเอ็ดนี่จะอยู่รอดหรือเปล่าวะเนี่ยผมเนี่ย โอเคต้องระวังต้องระวัง ทำยังไงก็ได้ให้ไปถึงภาพเบนเดตให้ได้ก่อน ภาพเบนเดตอยู่ใกล้ๆอยู่ไม่ไกล โอเคถึงแล้วต้องใช้ภาพเบนเดตก่อนเลย โอเคโอเคตอนนี้เลือดสามขีด เดี๋ยวขอวางของก่อน ดินเหนียวสี่ก้อนก็น่าจะเพียงพอในการทำเครื่องปั้นดินเผานะผมว่าเดี๋ยวต้องดูสูตรคราฟกันก่อนเลย สูตรครับเอ่อเครื่องปั้นดินเผามันต้องใช้ โอ้ดินเหนียวหกแต่ที่เกาะผมก็มีแล้วสองเพียงพอนะครับ โอเค ก็ไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้วประมาณนี้แหละ แล้วก็สิ่งที่ผมจะทำก็คือการล่าหมูป่าเอง ต้องจัดการตัวอันตรายก่อนแล้วก็ทำแคมป์ไฟนะครับเดี๋ยวแคมป์ไฟจะมาทำตรงนี้เลยนี่เลยมาอยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่เป็นเพื่อนกันจะได้ไม่เหงา ตอนนี้ต้องหาของทำแคมป์ไฟก่อนเลยแคมป์ไฟมันต้องใช้หินสีใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะผมลืมทำอยู่หนึ่งอย่างนี่ก็คือการเลือกดูของครับไอ้ของพวกนี้เนี่ยว่าจะทำหอเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมทำแคมป์ไฟเสร็จก่อนตอนนี้ ต้องทำแคมป์ไฟก่อน ตอนนี้ไม้มีสอง ต้องหาไม้เพิ่ม เก็บมา อันนี้น่าจะไม้สองท่อนนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวทำแคมป์ไฟก่อนแล้วก็ไอสิ่งที่ผมจะทำเมื่อกี้ค่อยทำ ครับแคมป์ไฟ โอเค วางไว้นี่ เอ้า วางไม่ได้ว่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้ได้อยู่ แล้วก็ที่ก่อไฟมันต้องใช้ ต้องใช้ไม้เพิ่มอ่ะ โอ้ยระแวงว่ะระแวงว่ะระแวงหมูป่า ตอนนี้ตัวอันตรายเลย ถ้าได้ยินเสียงอุดๆมานี่ผมวิ่งเลยนะครับเนี่ย ที่ก่อไฟมันต้องใช้โอเค เหลือไม้หรือเปล่าเนี่ยเหลือไม้หนึ่ง เอาไม้ก็มีแล้วเนี่ยแคมป์ไฟตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาก่อไฟก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวได้อย่าเพิ่งก่อ มาเดี๋ยวมาลองทำเรื่องก่อนเลยนะครับ อันนี้เอาไปประมาณสักสี่หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่โอเค แล้ว มันต้องทำไงต่อวะเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ของครบแล้วนะครับนี่เลยไม่รู้ครบหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูสูตรคราฟด้านใน ว่ามันต้องคราฟยังไง สงสัยเหมือนกันอันนี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ มันเป็นของจากที่เราล่าบอสเมื่อกี้ อันนี้ถ้วยรางวัลไม่เกี่ยว อยู่หน้านี่ สิ่งที่ผมต้องหาก็คือสิ่งนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงต้องมาเปิดหาสูตรคราฟอีกที อ่ะต้องเลื่อนดูกันก่อนเลย สิ่งนี้ก็ไม่ใช่อะไรสักอย่าง อันนี้เป็นอุ้ยเสียงเสียงอันนี้เป็นช่องกระเป๋า อันนี้เป็นที่ดัก อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวอะไรเป็นเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมันเป็นของที่เราค้าก่อนอันนี้อันนี้ใช่สิ่งที่เราต้องการไหมไม่มีครับยังไม่มี มันทำยังไงวะเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมยังไม่ศึกษาเรื่องการทำหอเลยเดี๋ยวของพวกนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับต้องทิ้งไปก่อนเลย มันสามารถคราฟได้เรื่อยไม่มีแบบจำกัดนั่นเอง ไม่รู้ว่าจำกัดหรือเปล่านะไอ้ทิ้งไป เอ๊ะหรือว่าอันนี้มันเอาไว้ทำ ที่หนีวะ หมายถึงเออใช่ใช่เอ้ย อ๋อโอเคครับผมขอคิดอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือของพวกนี้มันเอาไว้ไปซ่อม เครื่องบินที่มันอยู่ในเรือ เออใช่ใช่อันนี้ใช่แน่นอนผมว่าใช่แน่ๆแหละโอเคเดี๋ยวตอนนี้ต้องมาทำแคมป์ไฟกันต่อเลย ต้องลองผิดลองถูกด้วย มาได้เวลาออกล่าอุดอุดกันแล้ว อุดอุดต้องเป็นอาหาร เล็งจากระยะไกลแล้วสอยมันซะ เอ้ยเอ้ยอื้อหือ ไม่ล่วงวะไม่ล่วงวะ ตามเลยน่าจะดอกสุดท้าย เฮ้ยงูอืม เอาตัวนี้ไปก่อนเลย เฮ้ย ไม่โดนว่ะ มันจะเลยกัดมากัดผมโอ้ย เอ้ยนี่ก่อนนี่ก่อน มันไม่อยู่นิ่งเลยว่ะ โอ้โห นี่ไง เมื่อกี้เหมือนจะยิงพลาดไปหนึ่งนะครับ อ๋อนี่ไง โอเค ครบแล้วครบแล้ว ตอนนี้เหลือแค่แปด ดอกสุดท้ายเรียบร้อย เก็บมาจะทำอาหาร ไม่ใช่ว่าเอาลูกดอกไปทำอาหารนะครับ เอาหมูป่าไปทำอาหาร งูที่เหลือก็ทำเป็นอาหารปลานุ่น ลอยไปไกลเลย อาหารปลาครับอันนั้นอาหารปลา เดี๋ยวในระหว่างนี้ก็มาทำเครื่องกรองน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้หาของมาครบแล้ว ต้องทำเครื่องกรองน้ำด้วย สิ่งที่ขาดไม่ได้ตอนนี้ ต้องครับ นี่เลยที่ใส่น้ำ โอเค ได้เครื่องกรองน้ำแล้ว วางไว้ด้านข้างเลย ไม่ต้องไปวางที่ไหนไกล ตรงนี้แล้วกัน ซูดน้ำก่อน อย่า เรียบร้อย แล้วก็แล่เนื้อ ผมน่าจะเสียฟืนไปตั้งเยอะเลยนะครับเนี่ย ก่อไฟไว้เนี่ย หนังสี หนังนี้น่าจะไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้แน่นอน เพราะว่าที่เกาะผมก็มีหนังโคตรเยอะ มีเป็นสิบสิบเลย เอาแล้วเมื่อไหร่จะเจอเนื้อล่ะครับเนี่ย เนื้อ เนื้อย่างแค่เดียวพอ เพราะว่ามันย่างสองไม่ได้ตามจริงก็ย่างสองได้แหละ แต่ไม่เอาย่างแค่เดียว นี่เลย ระหว่างนี้ก็รอไปครับ รอจนกว่าเนื้อจะสุก ในการมาล่าบอสในครั้งนี้ก็ถือว่าจบไวนะครับ จบไวมากๆเลย ไม่รู้ว่าถึงห้านาทีหรือเปล่าเนี่ย ที่ไปล่าบอสเมื่อกี้ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่าปลาไหลนะ เออ ง่ายกว่าปลาไหล ปลาไหลยังมีการจู่โจมไปว่าขึ้นมาบนเรือได้ แต่นี้ไม่จู่โจมอะไรเลย ถ้าไม่ลงไปในน้ำ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับในการล่าบอสในคลิปนี้ แล้วก็สำรวจเกาะบริเวณนี้ด้วย แต่ก็ยังสำรวจไม่หมดหรอก มันยังหาดินเหนียวไม่เจอเลย แล้วก็กล่องตามเรืออะไรก็ยังเก็บไม่หมด เดี๋ยวค่อยมาหานอกรอบแล้วกันนะครับ ของพวกนี้เนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการเล่นเกม Stranded Deep ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม